วันนี้มาทำขนมปลาไทยากิกันค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก ปุ้ยชอบกินแบบแป้งนิ่มๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ คุณยายจัดให้ค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สองทั้งหมดสี่ฟองนะคะ น้ำตาลทรายสองร้อยกรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นก็ผสมให้ไข่ไก่กับน้ำตาลทรายละลายเลยนะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าไข่ไก่จะละลายแบบนี้ค่ะ เติมกะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ใครจะใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้จะทำขนมออกมาได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผงฟูอีกหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ร่อนแป้งเลยค่ะ การร่อนแป้งจะช่วยลดความชื้นของแป้งได้นะคะ ทำให้ขนมของเราออกมานุ่มอร่อยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวนะคะ พอแป้งเซ็ตตัวดีแล้วเราก็นำมาหยอดในพิมพ์เลยค่ะ ถ้าใครสนใจพิมพ์เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องทาน้ำมัน ใส่ให้เต็มตัวปลาเลยนะ ใช้ไฟอ่อนในการปิ้งนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเตาถ่าน ใช้ขี้เถ้ากลบเพื่อให้ไฟอ่อนลงค่ะ มาทำในส่วนของไส้ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นข้าวโพดหวาน แล้วก็นมข้นหวานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย ความหวานตามชอบได้เลยนะคะ ใครจะใช้เป็นไส้อื่นก็ได้นะที่เรามี จากนั้นก็ตักไส้ใส่ตรงกลางตัวปลาเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปให้เต็มเบ้าเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นนะคะ เดี๋ยวเวลาเราปิดเนี่ยเขาก็จะล้นแน่นอนค่ะ แต่ว่าถ้าเราหยอดแป้งไม่เต็มเดี๋ยวตัวปลาจะไม่เต็มก็จะไม่สวยไม่น่ากินค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลย แล้วก็กลับเอาด้านที่เราหยอดแป้งลงไปด้านล่าง เขาจะได้สุกเสมอกัน อันนี้ปุ้ยก็จะใส่เป็นไส้ช็อกโกแลตทำจากนมข้นหวานนะคะ แล้วก็ไส้ลูกเกดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะหยอดแป้งลงไปให้เต็มตัวปลาเลยนะคะ ไส้ช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะ เด็กๆชอบ เน้นหาซื้อง่ายแล้วก็ทำตามง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ปิ้งให้สุกเลยค่ะ พอสุกแล้วก็จะหน้าตาน่ากินแบบนี้เลย เปิดร้านทำขายได้เลยนะเนี่ย อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน เอาไว้ข้ามคืนแป้งก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ไม่แข็งเลย ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ